ทุกคนวันนี้เพื่อนจะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับมันเทศทอดกรอบนะครับก็เป็นยี่ห้อนะครับวีหลงนะครับตรงนี้เขาเขียนว่าวีหลงแต่ตรงนี้เขาเขียนว่าวีหลงหรือไว่หลงนะครับสรุปมันอ่านว่ายังไงกันเนี่ยแต่ว่าถ้าอ่านด้วยภาษาอังกฤษก็เขียนว่าวีหลงนะครับแต่ว่าตรงเนี่ยเขียนภาษาไทยเขียนว่าเว่ยหลงวงเล็บวีหลงโอเคช่างหัวมันเถอะว่ามันจะเป็นยี่ห้ออะไรนะครับเราก็จะมาชิมกันนะครับแต่สาเหตุที่เพื่อนซื้อมานะครับเพราะตัวนี้นะครับก็เขียนว่ามันเป็นผลิตจากมันเทศนางาฮิเมะนะครับแต่ว่ามัน make in Japan เอ้ย make in China นะครับก็คือทำที่จีนนะครับก็โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับว่าไอชื่อมันเทศตัวนี้ที่เป็นของญี่ปุ่นแต่ว่าปลูกที่จีนเนี่ยรสชาติมันจะเป็นยังไงกันบ้างก็จะมี2รสชาตินะครับตัวนี้เป็นรสชาติดั้งเดิมกับตัวนี้เป็นรสไก่นะครับก็เดี๋ยวเรามาลองชิมกันว่าให้มันเป็นยังไงกันบ้างแต่อย่างแรกนะครับต้องอ่านส่วนประกอบก่อนกินนะครับตัวนี้ก็เขียนว่าเป็นแป้งสาลี 48% นะครับน้ำมันพืช 35% มันเทศ 12% แป้งมันสำปะหลัง 2% ผง มันฝรั่งนะครับเดี๋ยวก่อนทำไมแป้งสาลีมันมากกว่านะครับเพราะแป้งสาลี 48 แล้วมันเป็นมันเทศแค่ 12 เองโอเคเรามาดูส่วนประกอบตัวนี้นะครับว่ามันมีอะไรบ้างตัวนี้นะครับเหมือนกันนะครับมันเทศนำอีกแล้วมันเทศ 47% นะครับน้ำมันพืช 35% มันเทศ 12% นะครับ ทำไมแป้งสาลีมันมากกว่ามันเทศไม่เข้าใจนะครับโอเคครับแล้วก็มันเป็นมันฝรั่งนะครับแล้วก็เป็นพวกผงปรุงรสโอเคมาเรามาชิมรสชาติกันเลยดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้าง เรื่อง อันนี้นะครับมาชิมสีขาวนะครับเป็นรสดั้งเดิมก่อนนะ ชิ้นก็จะเป็นชิ้นอย่างนี้นะครับเห็นไหม เนี่ย เอาลงนะ คุณทำได้ค่อนข้างดีนะครับ รสดั้งเดิมเนี่ย มันเหมือนมันฝรั่ง รสชาติมันใกล้เคียงกับโรลันคอสเตอร์อะ แต่ว่าโรลันคอสเตอร์มันจะมีความมันมากกว่านี้นะครับความแข็งกว่านี้แต่ว่าตัวนี้มันเป็นมันเทศมันก็แบบบางกว่าให้ความรู้สึกที่บางกว่าแล้วก็มีรสชาติอยู่ มันคือโรลันคอสเตอร์แบบบางๆครับแล้วก็ชิ้นมันไม่ได้เป็นวงกลม ไม่ออกจืดนะเพราะมันมีผงปรุงรสไปด้วยนิดนึง ก็ถือว่าใช้ได้ครับออกธรรมดา คราวนี้เรามาลองดูรสไก่นะครับ รสไก่โอเคมีความแตกต่างกันละอย่างแรกนะครับมีกลิ่นไก่ออกมาด้วยนะครับเครื่องใช้ผงปรุงรสที่ค่อนข้างดี เนื้อชิ้นก็ไม่ต่างกันมากนะครับ คือเรื่องอย่างนี้ เอาตรงนะ หลับตากินก็คือโรลลังคอสเตอร์แบบให้ความรู้สึกแบบชิ้นบางลงอ่ะ แล้วก็แยกไม่ออกนะครับว่าระหว่างมันเทศกับมันฝรั่งมันเป็นยังไงเพราะของโรลลังคอสเตอร์มันเป็นมันเทศใช่ไหม ไอ้ของเราต้องมันเป็นมันฝรั่ง คือ ไม่ต่างกันนะพูดตรงๆถ้าพี่หลับตากินอ่ะพี่จะไม่รู้นะครับว่าอะไรคือมันฝรั่งกับมันเทศก็คือรสชาติใกล้เคียงกันมากอ่ะเพราะซื้อมาเนี่ยซื้อความเป็นมันเทศนะครับแต่ถามว่ามีความแตกต่างในการกัดไหมอันนี้มีนะครับเรื่องรสชาติเนี่ยเราพี่พูดตรงนะพี่แยกไม่ออกแต่การกัดเนี่ยมันแยกออกนะครับจากผิวสัมผัสว่าตัวนี้เขาทำแบบผิวตัดเรียบแบบบางกว่าดังนั้นเนี่ยเวลากัดเรารู้สึกถึงความบางที่มากกว่านะครับแต่ว่ารสชาติถ้าเกิดหลับตากินเนี่ย แยกไม่ออกว่ามันเป็นมันฝรั่งหรือว่ามันเทศเพราะว่าตัวนี้ก็คาดหวังความเป็นมันเทศนะครับแต่ว่าที่มันเจอความแตกต่างอย่างเดียวก็คือความเป็นชิ้นที่มันบางกว่าโอเคครับเดี๋ยวขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยครับ